สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องอาหารและโรคในฤดูร้อนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปฟังเพลงก่อนดีกว่า
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฟังเพลงจบแล้วสนุกกันไหมเอ่ย เมื่อเราฟังเพลงจบแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ในช่วงฤดูร้อนนะคะ อากาศจะร้อนอบอ้าวทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัว และวันนี้นะคะ คุณครูมีอาหารที่ช่วยคลายร้อนให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ ในช่วงฤดูร้อน เด็กๆคิดว่าจะรับประทานอาหารอะไรกันดีคะ เด็กๆยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่ามีอาหารอะไรกันบ้าง ถ้าเด็กยังไม่รู้เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูกันนะคะ ค่ะและอาหารชนิดแรกนะคะก็คือไอศครีมนั่นเองค่ะ อาหารชนิดที่ 2 น้ำผลไม้ปั่นชนิดที่ 3 น้ำแข็งใส และชนิดที่ 4 ก็คือผลไม้ค่ะต่อไปนะคะก็คือโรคในฤดูร้อนก็จะมีโรคที่ 1 นะคะ จะเป็นโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันค่ะ โดยจะมีอาการปวดท้อง ปวดเบ่ง คลื่นไส้ อาเจียนหรือมีไข้นั่นเองค่ะ และโรคที่ 2 นะคะคือโรคอาหารเป็นพิษค่ะ โดยจะมีอาการปวดท้องในลักษณะปวดท้องบิดเป็นพักๆ อาเจียนและถ่ายเป็นน้ำบ่อยครั้งค่ะ บางรายอาจจะมีไข้และอ่อนเพลียร่วมด้วยนะคะ ค่ะและโรคที่ 3 นะคะก็คือโรคบิด โดยจะมีอาการท้องเสียถ่ายอุจจาระบ่อย เมื่ออุจจาระจะมีมูก หรือมูกเลือดออกมาด้วย และปวดท้องเป็นพักๆนั่นเองค่ะ ค่ะโรคที่ 4 นะคะโรคอหิวาตกโรคค่ะ โดยจะมีอาการถ่ายอุจจาระเป็นน้ำอย่างมาก โดยไม่มีอาการปวดท้องนะคะ บางรายอาจจะอุจจาระขุ่นหรือเป็นน้ำซาวขาวนั่นเองค่ะ บางครั้งมีคลื่นไส้หรืออาเจียนค่ะ และโรคที่ 5 นะคะ โรคไทรอยด์โดยจะมีอาการไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย อาจมีผื่นถ่ายเหลวหรือท้องผูกนั่นเองค่ะ และโรคสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ โดยจะมีอาการนะคะในระยะเริ่มแรกเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับอาการไข้หวัดใหญ่ค่ะ ซึ่งรวมถึงเป็นไข้ ปวดหัว และรู้สึกไม่สบายตัวติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะ และอาจรู้สึกแสบร้อนและคันบริเวณที่ถูกกัดนั่นเองนะคะ อาการเหล่านี้จะพัฒนาไปสู่ระยะรุนแรงขึ้นค่ะ และโรคเหล่านี้มักจะเกิดมากับการติดเชื้อแบคทีเรียนั่นเองค่ะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ๆนะคะ ไม่รับประทานอาหารที่แมลงวันตอม และทุกครั้งที่ก่อนที่จะรับประทานอาหารเด็กๆควรล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ และในวันนี้คุณครูก็มีคำถามมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะคำถามก็คือ เด็กๆชอบทานอาหารอะไรในช่วงฤดูร้อนคะ เอะมีใครคิดออกไหมนะ เมื่อเด็กๆคิดคำตอบออกแล้วเด็กอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากคุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย